สวัสดีครับผมอายุธครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถยอดนิยมนะครับอีโคคาร์ยอดนิยม ราคาถูกอึดถึกทนนะครับ กับแบรนด์จาก Toyota นะครับคันนี้คือ Toyota Soluna Vios เป็น Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นปี 2006 นะครับผมนี่นะฮะเจ้าของนะครับเป็นรุ่นน้องผมเองนะครับอยู่แถวบ้านนะฮะ คันนี้นะครับ เขาจัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีจัดของแต่งของซิ่งมาให้นะครับ อย่างเช่นล้อ TE 37พร้อมยางใหม่นะครับยางปี 23 ดอกหนาใช้งานกันยาวๆจัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีเป็นรถสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนี่นะฮะ สีสันโดยรวมสวยงามนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้คำว่าเล็กน้อยเลยนะครับ เราทำการขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบให้แล้ว1ครั้งนะครับเงาฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับผม Toyota Vios เป็นรถที่อึดถึกทนราคาเบาๆและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากเหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับคนนิยมมากเพราะว่ามันทนจริงๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับไม่จุกจิกเลยนะฮะนี่นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับผม รถสีบรอนซ์เดิมโรงงานนะครับเป็นปี 2006 ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นเจนที่ 2 นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในเป็น เบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานมีรีโมทมาให้นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับผมนี่นะฮะ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับมี Defi มาให้1ชุดนะครับ4ตัวนะครับ4ตัวนะฮะจอเปลี่ยนเป็น2ดินให้แล้วพวงมาลัย Nardi นะครับก้านลายเซ็นนะครับผม เพื่อเสริมความเป็นวัยรุ่นนะครับผมนี่นะฮะมี Defi มาให้มีพวงมาลัยมาให้นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีการโมนะครับแต่ง ตามสไตล์ซิ่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับใช้งานแบบสไตล์แบบวัยรุ่นไม่ได้โมเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับผม ด้านท้ายก็กว้างขวางนั่งสบายเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายของรถนะครับ ด้านท้ายของรถก็ กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับนี่นะฮะ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมตอนนี้ยังไม่มียางอะไหล่นะครับเดี๋ยววันคุณลูกค้ามารับรถผมหายางอะไหล่ใส่ให้นะครับรถเพิ่งออกจาก คาแคร์มานะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆนะครับกุญแจสำรองก็มีมาให้นะครับผมกุญแจรีโมทด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ สตาร์ทที่จะติดนะครับผมนี่นะฮะ ภาษี67เลยนะครับผมยาวยันกรกฎาคม67เอาไปก็ใช้งานกันอย่างเดียวนะฮะ นี่นะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไฟหน้าเป็นซีนอนแล้วด้วยนะครับผมสว่างแน่นอนนะฮะ นี่นะฮะสวยๆงามๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดีนะฮะ ไมล์วิ่งมา 220,000 กิโลนะครับถือว่าไมล์น้อยนะฮะตามอายุตามปีนะครับถือว่าไมล์น้อยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับนี่นะฮะใส่เป็นของแต่งมาให้ด้วยนะฮะนี่นะครับเป็นไมล์กิโลแท้ๆนะครับไม่มีการกออยู่แล้วนะครับร้านเราเนี่ยนะฮะรับประกันแน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับรถขับขี่โอเคเลยนะครับทรงสวยสไตล์วัยรุ่นนะครับอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับผมนี่นะฮะเสียงท่อก็นุ่มๆเบาๆทุ้มๆนะครับตามสไตล์วัยรุ่นนะฮะนี่นะครับใครที่อยากได้ Vios นะครับคันนี้จัดทรงวัยรุ่นมานะครับไม่เชยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าคุณน้าคุณอาซื้อให้ลูกให้หลานขับขี่ไปมหาลัยครับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันเด็กจบใหม่นะครับซื้อไปใช้งานดีกว่าคุณนั่งรถสาธารณะหรือว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์นะครับอันตรายนะฮะขับขี่รถยนต์ยังไงปลอดภัยกันแดดกันฝนได้แน่นอนนะครับผมใครที่อยากได้นะครับ Toyota Vios คันนี้นะครับ แสนต้นๆเท่านั้นนะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีอย่างที่บอกนะครับต่างจังหวัดไม่สามารถมาดูได้วิดีโอคอลดูได้ให้เพื่อนให้ญาติที่อยู่ในกรุงเทพอยู่จังหวัดใกล้เคียงมาดูได้นะครับผมเรามีบริการสไลด์ออน ส่งถึงบ้าน 24 ชั่วโมงนะครับผมอยากได้จัดไปนะครับผมอยู่ไกลค่าส่งแพงตามระยะทางนะฮะอยู่ใกล้ก็ค่าส่งถูกนะครับ นี่นะฮะใครที่อยากได้โทรได้เลยนะครับ ราคาแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้แล้วก็จัดส่งลงล้อแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับส่วนใหญ่ในช่องเราจะมีแต่รถเดิมๆนะครับแต่คันนี้รุ่นน้องผม เอามาขายให้นะครับก็สวยงามดีนะครับ เขาเปลี่ยนเป็นรถใหม่แล้วนะครับผมนี่นะฮะวัยรุ่นสร้างตัวนะครับเด็กจบใหม่ผมแนะนำนะครับหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ใช้งานได้ดีนะครับนี่นะครับไม่ขี้เหร่นะประหยัดอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ